อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนซิตี้ทำสถิติแซงผีชนะในรังติดต่อกันมากที่สุด แมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างสถิติใหม่เป็นทีมชนะในบ้านจากทุกรายการมากที่สุดตลอดกาลหลังทุบไบรตันได้ในนัดล่าสุด แมนซิตี้ของเป๊ปกลับมาชนะในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งโดยการเฉือนชนะไบรตัน 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังก่อนหน้านี้แพ้ในลีก 2 นัดติดช่วงก่อนเบรกทีมชาติ ชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนซิตี้ชนะในบ้าน 21 นัดติดต่อกันทุกรายการ กลายเป็นสถิติใหม่ของทีมในอังกฤษ โดยทำลายสถิติเดิมที่แมนยูไนเต็ดเคยทำเอาไว้ 20 นัด จากทุกรายการในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันระหว่างเดือนธันวาปี 2010 ถึงกันยายนปี 2011 ครั้งล่าสุดที่แมนซิตี้ไม่ชนะในถิ่นเอเจสเตเดียมต้องย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 เมื่อวันที่ 31 ธันวาปี 2022 ขณะที่เกมในบ้านนัดต่อไปคือการพบกับบอร์นมัธในวันที่ 4 พฤศจิกายน เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ออกมากล่าวชื่นชมลูกทีมที่เล่นเกมรับด้วยหัวใจหลังเจอความกดดันในช่วงท้ายเกม แถมยังต้องเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่สามารถรักษาสกอร์เอาชนะไบรตันได้ 2-1 แมนซิตี้เหมือนจะเจอเกมที่ง่ายเมื่อขึ้นนำ2ลูกตั้งแต่ช่วงไม่ถึง 20 นาทีแรกจากฮูเลียน อัลวาเรสและเออร์ลิง ฮาแลนด์ แต่ไบรตันก็กลับสู่เกมด้วยการยิงไล่มาจากอาซูฟาตินาทีที่ 73 แถมช่วงทดเจ็บมาเนล คานจี้ก็มาโดนใบแดงจนต้องเหลือผู้เล่นน้อยกว่าคู่แข่งเกือบ 5 นาทีสุดท้าย แต่ทว่าก็ยังเอาตัวรอดเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จ ไบรตันมีคุณภาพที่น่าทึ่งและเราเจอความยากลำบาก เชเรมี่ โดกูเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและช่วยเราได้เยอะเขาฉลาดกับสถานการณ์ เราเล่นได้ดีมากประมาณ 55-60 นาทีและมีโอกาสทำประตูได้มากกว่านี้ สุดท้ายเราก็ต้องเล่นเกมรับด้วยหัวใจของเรา เราต้องยอมรับว่าใบแดงเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเรายอมรับมัน จอห์น สโตนกองหลังแมนซิตี้ออกมายืนยันว่าแข้งเรือใบโชว์สปิริตนักสู้จนสามารถคืนฟอร์มกลับมาเก็บชัยชนะในเกมเปิดบ้านเชือดไบรตัน 2-1 แมนซิตี้เหมือนจะเจอเกมที่ง่ายเมื่อขึ้นนำ2ประตูตั้งแต่ยังไม่ถึง 20 นาทีแรกจากฮูเลียน อัลวาเรสและเออร์ลิง ฮาแลนด์ แต่ไบรตันก็กลับสู่เกมด้วยการยิงไล่มาจากอาซูฟาติแถมช่วงทดเจ็บมานูเอล คานจี้ก็โดนใบแดงจนต้องเหลือผู้เล่นน้อยกว่าคู่แข่งเกือบ 5 นาทีสุดท้ายแต่ทว่าก็ยังเอาตัวรอดเก็บ 3 แต้มได้ มันเป็นเกมที่ยากและผมคิดว่าวิธีการเล่นในครึ่งแรกของเรานั้นยอดเยี่ยม แต่มันก็แตกต่างออกไปในครึ่งหลัง เราต้องอดทนและแสดงสปิริตการต่อสู้ของเราออกมา เราแพ้3จาก4เกมก่อนหน้านี้ เรารู้ว่าเราต้องออกมาเพื่อต่อสู้ การต่อสู้ด้วยความปรารถนาที่ไม่ต้องการแพ้นั้น มันยิ่งใหญ่สำหรับเรา ทุกคนต่างก็เล่นในส่วนของพวกเขา วิธีการเล่นของไบรตันทุกคน เห็นได้ว่าพวกเขาครองบอลได้มากแค่ไหน ผมรู้สึกดีมาก ผู้จัดการมักจะต้องบอกให้ทุกอย่าง ผู้จัดการมักจะต้องบอกให้ทำทุกอย่างทั้งหมดที่คุณทำได้ และผมเองก็ทำให้หมดทุกอย่างในวันนี้ ดิแคนไรท์กองกลางอาร์เซนอลคุยโวว่าทีมของตน โชว์ให้เห็นถึงทัศนคติที่ไม่มีวันยอมแพ้ หลังกลับมาไล่ตีเสมอเชลซี 2-2 ในช่วงท้ายเกม ทั้งที่ตามหลังก่อน 2 ประตู ครึ่งแรกเราแย่ที่สุดเท่าที่เราเล่นกันมาในฤดูกาลนี้ในแง่ของความสะเพร่า แต่ต้องยกให้เครดิตกับผู้จัดการทีมเชลซีด้วย ผู้จัดการทีมบอกว่าพวกเขาโชคร้ายในฤดูกาลนี้ และพวกเขาก็ทำให้มันยากสำหรับเรา การแสดงจิตใจและคาแรคเตอร์มันไม่ง่ายเลยเมื่อตามหลัง 2-0 มันเกี่ยวกับการต่อสู้ด้วยความคิด การผลักดันทีม และการทำให้แน่ใจว่าทุกคนมีความเชื่อมั่น มันเป็นการคัมแบ็กที่ดี เชลซีไม่เปิดพื้นที่เลย แต่เราก็ครองบอลได้ไม่ดีพอ มันทำให้เชลซีมีกำลังใจ แต่ในครึ่งหลังเราแสดงให้เห็นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ความกระหายและทัศนคติที่ไม่มีวันยอมแพ้ เราแสดงให้เห็นถึงจิตใจและคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยม ในการอาศัยความผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูเชลซี ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการให้ทีมไล่มา 2-1 แทนที่จะจ่ายบอล ผมเลือกยิงมัน มันเป็นสัญชาตญาณที่รวดเร็ว ว่าจะส่งบอลให้ใครสักคนหรือจัดการมันเลย ผมคลั่งเลย แต่เรายังตามหลังอยู่ 2-1 และผมอยากให้เราเดินหน้าต่อและทำอีกลูก และผมก็ดีใจที่เราทำแบบนั้นได้